ที่ผี Planet
ลงคลิปทุกวันพุธและวันเสาร์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
และลังนี้ล่ะเธอพินมาดูแล้วเธอพิน เดี๋ยวลอง
ระวัง
มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเธอพินตั้งใจเร็วตั้งใจดูเร็วเธอพินเร็ว คืออะไรอะเธอพิน
อุ้ย
ของกิน
จริงไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอคะ
ไม่ ไม่
ดีใจไหมคะ
ป้า
ว้าวดีใจไหมคะ จะไปไหน
จะไปกับแมว
ไปไปกับแมวที่ไหน
ไปกับมิกกี้แมว
จะไปกับแมวข้างนอกเหรอ
ไปกับแมวข้างนอก
เฮ้ยป้าลูกป้าจะไปกับแมวอ่ะ
บ๊ายบาย
แล้วจะไปอยู่ยังไงถ้าไปอยู่กับแมวอ่ะแล้วจะกินข้าวยังไงอ่ะ แล้วจะไม่หิวข้าวเหรอถ้าจะไปอยู่กับแมว
ไปอยู่กับแมว
แมวกัดไหม
ไปอยู่กับแมว
จะไปอยู่กับแมว
แมวจะกัดไหม
แล้วแล้วอย่างนี้จะไปอยู่กับแมวจะใช้ชีวิตยังไงเอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ ฮะ
เอาเงินคุณโรมิ
เอาเงินของคุโรมิมาใช้ แล้วคุโรมิเขามีเงินให้เธอพีนเหรอ
ให้
วันนี้อยู่กับ TP Planet นะคะ วันนี้น้องเธอพีน
ก็
กำลังจะดูอะไรอยู่นะ น้องเธอพีนพบกับพบกับใครคะ พบกับพวกคนนี้เหรอ สวัสดีเจ้าแมว
เป็นจ้าแมว
เจ้าแมวเหมียวตัวน้อย สวัสดีจ้า
เลี้ยงแมว
กิน กินอกไก่เหรอ
จะเลี้ยงแมวหน่อย
ดูเหมือนเขาจะอยากกินอีกนะ
จะเลี้ยงแมว
เดี๋ยวเอาให้อีกรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาอกไก่ให้อีกแป๊บนึงนะเหมียว เดี๋ยวพี่รอหมามีก่อนนะ
จะเลี้ยงแมว
ห้าม ห้ามเปิดนะ เดี๋ยวหมามีเอาอกไก่ให้เหมียวก่อน โอเคไหม เหมียว เอาอกไก่ให้แมวกิน แมวตัวนี้ผอมมากเกินไป ต้องการโปรตีน
ดูหน่อย
จะได้แข็งแรง แล้วหน้าพี่ซิงทำไง แล้วพี่ซิงไง พี่ซิงพอให้ พี่ซิงบอกโอ้โห ผม นี่มันอกไก่ของผมนะ อกไก่ของผมนะมามี ผมก็อยากกินอกไก่เหมือนกัน
จะไป
ใช่ไหมพี่ซิง
จะไปกับแมว
จะไปไหน
จะไปกับแมว
ไปไปกับแมวที่ไหน
ไปกับมิกกี้แมว
จะไปกับแมวข้างนอกเหรอ
ไปกับแมวข้างนอก
เฮ้ยป้าลูกป้าจะไปกับแมวอ่ะ
บ๊ายบาย
แล้วจะไปอยู่ยังไงถ้าไปอยู่กับแมวอ่ะ แล้วจะกินข้าวยังไงอ่ะ แล้วจะไม่หิวข้าวเหรอถ้าจะไปอยู่กับแมว
ไปอยู่กับแมว
แมวกัดไหม
ไปอยู่กับแมว
จะไปอยู่กับแมว
แมวจะกัดไหม
แล้วแล้วอย่างนี้จะไปอยู่กับแมวจะใช้ชีวิตยังไง เอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ ฮะ
เอาเงินคุณโรมิ
เอาเงินของคุโรมิมาใช้ แล้วคุโรมิเขามีเงินให้เธอพีนเหรอ
ให้คนนี้
จริงหรือเปล่า
คุณโรมิ
ใช่เหรอ แน่ใจปะเนี่ย คุโรมิเขามีเงินให้เธอพีนแน่นะ
เอาเงินคุณโร
เบบี้ก็ดูเหรอลูกอ่ะเบบี้ก็ดูแมวเหมียวเหรอคะ
ดี
เธอพินเขาบอกว่าเราอยู่กับแมวแล้วหนูถามว่าเอาเงินที่ไหนใช้เขาบอกเอาเงินคุโรมิมาใช้
เอาเอาไหมมา
เอา
จริงไหม
เอาแมวเหมียว
ไป เราไป unbox ของเล่นกันดีกว่านะจ๊ะ ไป unbox ของเล่นดีกว่าไป
พอดีพอดี
สวัสดีทุกคน
อุ๊ย
วันนี้อยู่กับ
สวัสดียังคะ
TP Planet นะคะ วันนี้อยู่กับตอน
อืม
วันนี้มีอะไรมาส่ง อี พี สองใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
อืม
อี พี สองนะคะ ไหนลองแกะสิว่าวันนี้มีอะไรมาส่งบ้างวันนี้มีพัสดุสองกล่องนะ
พี่ซี
มีอะไรมาส่งนะ
อยากรู้
ลุ้น ลุ้นอะไรเนี่ย
ยังไม่แจ้งสิ
อะไรเนี่ย
พี่ชิงนั่งหน่อย
อ๋อให้พี่
อืม
ให้พี่ชิงนั่ง
ชิงนะ ได้ค่ะพี่ชิงบอกว่าเดี๋ยวยังไม่เมื่อยเลย เดี๋ยวขอเมื่อยก่อนให้นั่งได้ไหม
อืม
พี่ชิงนั่งไหน
อืม
พี่ชิงนั่งพี่ชิงนั่งไหมครับ พี่ชิงนั่งไหมครับ โอ้โหหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบ อุ๊ยมันคืออะไรนะ แกะแล้วแล้วแง้มให้ดูหน่อยได้ไหมมันคือ dark chocolate นี่คือ dark chocolate แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเชียงรายอันนี้เอาไว้ทำเอาไว้ทำเบเกอรี่
มาแบบพี่แกะให้ก่อน
เอาไว้ทำเบเกอรี่นะ dark chocolate แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ และลังนี้ล่ะเธอพินมาดูแล้วเธอพิน
อืม
เดี๋ยวลอง
ระวัง
มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเธอพินตั้งใจเร็วตั้งใจดูเร็วเธอพินเร็ว คืออะไรอะเธอพิน
อุ้ย
ขอกิน
จริงไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอคะ
ไม่ ไม่
ดีใจไหมคะ
ว้า
ว้าวดีใจไหมคะ
อืม
อุ้ย
ว้า
อุ้ย
ย
อะไรเอ่ย
ว้าว
ชื่อดืออ่ะขอขอหมอมิ
ได้ไหม
ว้าว
เปิดก่อน
นี่
ว้าว
มันคือ
ไอ้ มันคือเก้าอี้ซ้อนเป็นของเล่นแนวมอนสเตอรี่นะคะ
อ๋อ
เอาไว้ให้เด็กใช้ความคิดแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กไหนปะปิ๊กกับเธอพีลองช่วยกันช่วยกันซ้อนส
ไหน ดูสิเรียงก่อน
ิ ช่วยกันเรียงซ้อนซ้อนขึ้นไปสูงๆน่ะ
ซ้อนเลย
อาจจะหมุนหมุนกันได้นะแบบว่าเป็นกลมๆอ่ะวางเป็นวงกลมแล้วก็ซ้อนซ้อนขึ้นไป
อ้าวอ้าวซ้อนลูกวางซ้อน
งั้นป่าปาก็ต่อไปกัน นี่ ให้ซ้อนกันได้สูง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 ขึ้นไปอ่ะ
รู้
ไม่ชง
ได้ไหม
เข้าใจไหมคะคุณคุณคนสวยคะ คุณจะเป็นคนสวย
เฮ้ย
เวิร์ก
โดนแน่
อืม
อันไหนนี่ซิลองซ้อนขึ้นไปสิ
ได้ไหม
นี่
อ้าวก็เล่นอันนู้นสิ
นี่ นี่
ซ้อนขึ้นไป
ฮัลโหล
อ้าว
นี่ไง My girl 新天剪
อืม
ไหนลองเรียงไปเรื่อยๆเรียงขึ้นไปเรื่อยๆดูซิว่าใครจะเรียงสูงกว่ากันปะปีกับเธอพีน
อืม
เรียงขึ้นไปเรื่อยๆเธอพีน
อืม
มันไม่พังนะเธอพีนต้องสร้างให้มันมั่นคง เธอพีนสร้างให้มันมั่นคงก็จะไม่พัง
ได้ไหม
อุ้ยปะปีเก่งมาก นี่กำลังจะสร้างให้สูงขึ้นเรื่อยๆเธอพีนลองลองดูสิปะปีสร้างเนี่ยไอ้ปะปีจะ
โอ้
แนะนำวิธีการเล่นให้ดู
อืม
ใช่ไหมคะภายในแนะนำวิธีการเล่นไหมคะ
อืม
แนะนำไหมคะ
อาสูงไม่สูง
ไม่สูงนะ
อาสูง
ให้ต่อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ได้ไหม
โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์
อืม
ความเขาเรียกว่านี่เห็นไหม นี่จะมีสองช่องกับสี่ช่อง เห็นไหมในรูเก้าอี้จะมีสองช่องสี่ช่อง ที่แตกต่างกันไปเราก็ต้องรู้จักเรียง
ยิง
ไม่ทำ
ใช่
อืม
เธอพินมาดูแบบนี้ถ้าอ๋อพินเก็บของเก่งจังเหรอ clean up clean up เหรอแต่แบบนี้ยังเล่นอยู่นะเธอพีอาจจะต้องรอแบบปีเล่นก่อนนะ
เล่นไหม
หา
อืม
ไหนเอาระวังเหยียบคุณอ้าวเห็นไหมแล้วคุณเจ็บไหมคะ คุณก็ไม่ควรที่จะ ทำให้ของกระจัดกระจายขนาดนี้ลูก
อืม
หนูต้องเก็บของรวบไว้ตรงกลางแล้วหนูนั่งอยู่ข้างนอก มันจะได้ไม่นั่งทับแล้วก็ไม่เหยียบด้วยค่ะมันจะได้ไม่บาดเจ็บค่ะคุณ
อืม
ดูนี่ป๊าปีมีสมาธิเห็นไหม
มีไหม
ป๊าปีกำลังใช้สมาธิในการเรียงเก้าอี้ขึ้นไปให้สูงสูง
มีแบบนี้มี ทำเข้ามาต่อมาเรียงโลช่วยผีเรียง
บีเก่งมากอุ้ยป๊าปีเก่งเลยเหรอ
สูงยัง
เจ๊
อุ้ยป๊าปีเก่งมากเลยค่ะ
อืม เริ่มสูงหรือยัง
เธอพี่ระวังเหยียบของเล่นค่ะ
เจ้าบี
พินลูกของเล่นไว้ตรงกลางค่ะหนูจะได้นั่งได้ลูก
เริ่มสูงมากยัง
นี่ป๊าปีโอ้ป๊าปีเล่นสนุกมากเลยนะ
เริ่มสูงมากหรือยังลูก
ป๊าปีเล่นสนุกมากป๊าปีบอก
อืม สนุกมากเหรอ
ปีสนุกเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โหดูป๊าปีดูป๊าปีเลี้ยงสินะพีน
อืม ได้ไหม
ป๊าปีเก่งมากเลย
จะบินเรียงได้ไหม
ป๊าพีนลองเรียงดูไหม
อืม
แผลแดง
ไม่สนุก
บัว
โอ้โหป๊าปีเก่งมาก
อะไรมาส่งไม่ได้วาง เอาอะไรมาส่งไหม อืม
เชียร์
ไม่ให้หรอก
อะไรนะคะคุณ
เชียร์ตัวเชียร์ตัวมาก
แชร์ตก
อืม
เชียร์
ตาเรียน
แม่แม่
ตกมากเลยเหรอ
เลิศเลยนะ
ทีวีมันไหนดี
เย้ ไหนที่พี่พเนตไปเอา เอาตะกร้ารถเข็นมาเก็บให้หน่อยสิคะมาเก็บโต๊ะเก้าอี้อันนี้ไป เก็บเก้าอี้ใส่กล่องให้แบบนี้หน่อยเร็ว
เก็บแต่อันนี้แหละ เพราะว่าเต็มแล้ว
เอาโอเคงั้นเธอพี่มาเก็บของใส่ตะกร้าดีกว่า clean up หน่อยเร็ว
อืม
clean up หน่อยนะคะคนสวย
ได้ไหม มา clean up
อุ้ยเก่งอ่ะ ว้ายเก่งขนาดนี้ได้ยังไง
ไอ้บ้านเจ๊
นี่เดี๋ยวต้องชวน
เก่งขนาดนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวสงสัยต้องชวนเดย่ามาแข่งกันต่อมั้งแล้วใครชนะได้ขนม
ว้า ว ว้า
ได้เลือกขนมก่อน
ว ว้าว
ดีไหม
ดีไหมคะ
ใครสูงใครสูงได้เลือกขนมคนแรก
เดี
ดีไหมล่ะรอเดย่า
เธอพิน clean up เก่งมากเลยป๊าปีดูป๊าปีดูคนสวย
โอ้ย
ป๊าปี
เก่งจังเหรอ
clean up เก่งมากเลยโอ้โหมีอีกไหมมีอีกไหมใกล้แล้วใกล้แล้วนะอุ้ยนั่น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 
ปุ๊บ
โอ้
อืม
โอ้เธอพินเขาเก่งจังเลยล่ะ
มีช่วยไหม
โอ้โหทุกคนดูเธอพินเขาเก็บของเก่งจังล่ะ
อืม
เก็บของเก่งจังเลย
อืม
เจ๊
เก็บเก่งไหมจ๊ะ เก็บเก่งไหมจ๊ะ
เจ็ดสี่
เก่ง
เก่งมากเลยเหรอจ๊ะเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเอามาให้พี่ๆดูหน่อยนะ
โอ้
เอามาโชว์ให้พี่ๆดูหน่อยนะ อุ้ยเก่งไหนเลยไหนไหน
พี่นาย จะเบียด
จะปิดเลยเหรอ
โอ้เก่งได้ลูกปึ๊บ
เก่งมากเล้ย
ได
ได้ไหมลูก เออทีนี้
เย้ ถือกล่องให้ดูหน่อยเร็วเย้ เก็บของเก่งจัง
ลาลาไปก่อนบ๊ายบายด้วยเหรอลูก
โอเคไหนบอกเพื่อนๆสิว่าเอาล่ะวันนี้ก็จบลงแล้วนะกับคลิปวันนี้มีอะไรมาส่ง อี พี สอง TP Planet ก็จะต้องลาไปก่อนแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามน้องเธอพีนด้วยนะคะครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมเม้นต์มาบอกนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้ยัง
เย่ยัง